นาทีนี้ใครมีบัตรแล้วในมือรับรองว่ามือสั่นกันแน่นอน เพราะนี่คือทางผ่านที่จะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดเทศกาลดนตรีที่หลากหลายคน request และรอคอยกันมานานถึง 5 ปี อย่าง TRANSMISSION Festival 2023 เทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์สุดอลังการขวัญใจชาว Trance ที่จะกลับมาระเบิดความมันอีกครั้งในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ กับโชว์ The Awakening ที่จะปลุกความร้อนแรงในตัวคุณ ให้ตื่นตาตื่นใจไปกับโชว์ที่เต็มไปด้วยภาพแสงสีเสียงและเอฟเฟกต์และเลเซอร์จัดหนักจัดเต็มแบบบ้าคลั่งกันไปข้าง โดยโปรโมเตอร์มากคุณภาพอย่าง Fourfront Entertainment นำทีมโดย คุณศักดิ์ชัย พุทธนรากุล และคุณซินจี จับมือเสริมทัพความยิ่งใหญ่ร่วมกับ UBIT Group โดยคุณรัชเชียน ทิพธนากิตติพร CEO พ่วงด้วยตำแหน่ง COO ของ Spaceplus Bangkok Club อันดับหนึ่งของประเทศไทย และ Rich Kid Production ที่มีหัวเรือใหญ่มากความสามารถอย่างคุณยานาธร อิจจารุเดชนิธิ CEO ของบริษัทที่การันตีผลงานการจัด music festival ที่ประสบความสำเร็จมากมายและยังเป็น director ให้กับ Spaceplus Bangkok อีกด้วย
Mission Hard Mission จะเกิดขึ้นวันที่ 21 และ 22 ตุลาคมนะครับ 21 คือ Transmission 22 คือ Hard Mission นะครับ ซึ่งวันที่ 23 เนี่ยคือวันหยุด ซึ่งมันจะเป็น long weekend เนาะ ก็ทุกท่านสามารถมา ฝากพี่ๆสื่อมวลชนแบบชวนให้คนที่รักเสียงเพลงมาเที่ยวงานนี้ เพราะเป็นงานจริงๆแล้วเป็นงานระดับโลกนะครับ ก็เกิดขึ้นหลัง 5 ปีด้วย ก็คิดว่าปีนี้ น่าจะ <coughs> ไม่คิดว่าแต่ปีนี้มีอะไรพิเศษแน่ๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับครับ ก็แต่ก่อนเนี่ย เมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยคือจะจัดแค่ 1 วันนะครับ คือ Transmission ซึ่งเป็นแนว trance ปีนี้เราจัด 2 วัน ซึ่งงานที่ 2 คือ Hard Mission ซึ่งเป็นแนว Hard Style ครับ ก็จะได้ฟังทั้ง 2 แนวเพลง มันทั้ง 2 วันเลยครับครับ คือถ้าพูดถึงงาน Transmission แล้วเนี่ย ก็จะนึกถึงเลเซอร์และ Production แล้วก็พวก visual ต่างๆ ที่ถูก สร้างขึ้นมา แล้วแต่คอนเซปต์แต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งปีนี้คือ Transmission คือ The Awakening Visual ต่างๆ หรือการ set up เวทีต่างๆ ก็จะถูกดีไซน์มาพิเศษเพื่อคอนเซปต์ The Awakening ครับ แล้วก็ส่วน Hard Mission นั้นก็อย่างที่แจ้งไปก็คือเราสามารถคาดหวังได้เลยว่าวันที่ 2 เนี่ย Production จะไม่เหมือนกัน หน้าตาไม่เหมือนเดิม Visual ไม่เหมือนกัน Experience ไม่เหมือนกันครับ ก็ รับรองได้ว่ามันทั้ง 2 วันครับ
ครับในส่วนของจริงๆแล้ว Space Plus ของเรานะในการเข้าร่วมของเราครั้งนี้เราทำทั้ง Road to Transmission แล้วก็ Hard Mission แล้วก็ After Party ทั้ง Transmission แล้วก็ Hard Mission ครับผมซึ่งในส่วนของ After แล้วก็ Road to เนี่ยเราก็มีความ ต้องเรียกว่า มีความสนุกหลังจากงานต่อเนื่อง หรือก่อนงานต่อเนื่องเนี่ยมาให้มาเสิร์ฟให้ทุกคน ทั้ง raver ชาวไทย ทั้ง raver ชาวต่างประเทศที่มาร่วมสนุกกับงาน TRANCEMISSION กับ HARDMISSION แน่นอนครับ ที่ Space Plus Bangkok คุณจะได้ experience ที่ ไม่เหมือนใครมาก่อน Exclusive Beyond to the Future แน่นอนครับผม
So hi, I'm from Australia, Evolution. Future projects we have from in Australia would be we're bringing HARDMISSION to Australia next year, as well as Subculture. We generally run Subculture on an annual basis. This year we brought Subculture to Bangkok, at Show DC, and we're returning next year with a 3-day show called Subculture Weekender. One event will be Subculture Boat Party, the main festival on the Saturday, and then on the third day will be the Subculture Helipad. But I'm looking forward to seeing everyone again.
ครับก็อย่างที่พิธี ได้กล่าวไว้นะครับ ก็ ทางผู้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณ คุณทีและคุณวินสำหรับ partnership ดีๆที่มีให้กัน แล้วก็รวมกันแล้วเราเป็นหนึ่งเดียวที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจกับโปรเจกต์นี้ว่าจะสนุกสุดเหวี่ยงและเป็น experience ดีๆ ให้กับทุกคนที่มางานแน่ๆนะครับ และขอเสริมสิ่งที่คุณชอมพูดก็คือ นอกเหนือจาก TRANCEMISSION และ HARDMISSION แล้วเนี่ย เราเป็นผู้จัดงานfestival อยู่แล้วก็โปรเจกต์ต่อไปก็คืองาน Subculture Thailand ซึ่งจะเกิดขึ้นช่วง quarter 1ของปีหน้าก็คือวันที่ 2 มีนาคมนะครับ ก็ ฝากพี่ๆสื่อมวลชน ช่วยประชาสัมพันธ์งานที่จะเกิดขึ้นของพวกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ